สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของ เออการทำงานร่วมกัน มากกว่า หนึ่ง คนนะครับทีนี้เวลาเราทำงานมีคนทำงานในโปรเจกต์เดียวกันมากกว่า หนึ่ง คนเนี่ยใน Revit เนี่ยเราคงต้องทำอยู่ สอง วิธีการด้วยกัน วิธีการที่ หนึ่ง <coughs> ก็คือทำบนโปรเจกต์ไฟล์เดียวกัน ซึ่งเราเรียกว่า Collaborate นะครับ ซึ่ง ระบบที่เราใช้อยู่เราเรียกเราเรียกมันว่าเป็น Central File ก็คือทำไฟล์กลาง แล้วทุกคนก็เข้าไปใช้งาน นะครับ กับกรณีที่ สอง ก็คือเราใช้ระบบเหมือน external reference ธรรมดา ที่เราใช้อยู่บนระบบ ทู ดี แคด นี่แหละนะครับ แน่นอนในระบบนี้อาจจะยุ่งยากเพราะมันมีไฟล์เกิดขึ้นหลายไฟล์นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะจำเป็นสำหรับคนที่ใช้ Revit แอล ที เพราะว่าในเวอร์ชัน แอล ที เนี่ยเขาไม่ support เรื่อง Collaborate นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องของการสร้าง หรือทำระบบที่เราเรียกว่า Central File ก่อนละกันนะครับ ไดอะแกรมตรงนี้ก็เป็นไดอะแกรมที่ได้มาจาก Autodesk เนี่ยแหละครับไดอะแกรมนี้เป็นคำอธิบาย Central ได้ง่ายง่ายที่สุดก็คือว่าถ้าเราสังเกตดูก็คือเรามีเรามีไฟล์อยู่ตรงกลาง ซึ่งเราเรียกว่า Central Model นะครับ เสร็จแล้ว User แต่ละคนเนี่ยก็จะทำการ คัดลอกมันไปเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า local model เขาก็จะทำงานบน local model ภายใต้สิ่งที่เราเรียกว่า Workset Workset ก็เหมือนการแบ่งงานแหละครับ ใครจะทำส่วนไหนส่วนไหนก็ทำ Workset ขึ้นมาแยกกันออกไป เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ละคนทำงาน ระหว่างที่แต่ละคนทำงานอยู่นั้นก็จะมีการที่เราเรียกว่า Synchronize คืออัปเดตนั่นเองนะครับ อัปเดต Data กลับมาที่ Central Model นะครับ เพราะฉะนั้น ในระหว่างทำงานเราทำงานอยู่บนเครื่อง local ของเราทำไปเรื่อยๆ ไปถึงระยะเวลาหนึ่งอาจจะเป็นตอน ตอนท้ายของตอนเย็นของวันนั้น หรือตอนกลางวันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ตกลงกัน เราก็จะมีการอัปเดตขึ้นไปนะครับ หรือจะพอเราเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงโมเดลเราก็จะ Synchronize ขึ้นไปก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นการอัปเดต คนอื่นก็จะเห็น การอัปเดตที่เกิดขึ้น อันนี้เป็นระบบที่เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการทำงานนะครับ ผมจะเริ่มต้นตั้งแต่การที่เราเริ่มต้นจากการสร้าง Central File ก่อนเลยนะครับ ผมจะย้ายกลับไปดูนิดนึง สมมติว่าผมสร้างสร้างไฟล์ขึ้นมานะครับถามว่า Central Model เริ่มต้นมันควรจะมีอะไรนะครับ ที่สุดอย่างน้อยต้องมี level กับ grid นะครับ มี level กับ grid ซึ่งเป็น base อยู่ เสร็จแล้วเราอาจจะมี building element บางอย่างที่เราเขียนไปก่อนก็ได้นะครับ ในกรณีนี้สมมติว่าผมเขียนแบบไปแล้วจำนวนหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำตัวนี้เป็น Central Model เนี่ย เราจะได้เป็น Workset หรือมันจะแบ่งข้อมูลออกไปเป็น สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนหนึ่งคือ grid กับ level ส่วนที่ สอง ก็คือ building element ทั้งหมดที่เขียนไปนะครับ โดยที่มันจะตั้งชื่อโดย default เนี่ยตั้งชื่อว่าเป็น Workset หนึ่ง นะครับ สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือว่าเราอาจจะถ้าในกรณีที่เราเป็นคนวางแผน เราก็จะทำการกำหนดว่าเราควรจะมีทีมงานกี่คนแบ่งเป็นกี่ work set อะไรก็แล้วแต่นะครับนั้นวิธีการเริ่มต้นผมมีไฟล์อยู่ สิ่งแรกที่เราทำก็คือเราจะเซฟโมเดลนี้ขึ้นไปไว้บน Network Drive ก่อนนะครับ ผมจะเซฟมันไปที่ Network Drive ก่อนนะครับ Save as โอเค ผมจะเซฟไปที่ Network Drive ที่ผมมีนะครับ ผมจะตั้งชื่อมันเพื่อให้เข้าใจง่าย ผมจะลงท้ายด้วย Central แล้วกัน แบบที่คนเขานิยมกันนะครับ เซฟ ตอนนี้เราเซฟเนี่ย ที่เราทำอยู่ตอนนี้มันแค่เซฟเป็นเป็นโปรเจกต์ Revit ไฟล์ธรรมดานะครับ ยังไม่ได้มีความเป็น ตัว Central File แต่อย่างใดนะครับ ทีนี้ พอเราจะทำให้มันเป็น Central File นะครับ <coughs> เราก็ไปคลิกตรง Collaborate นะครับ ใน Collaborate เนี่ยเขาก็จะถามเราว่าเราจะ Synchronize มันแบบไหนนะครับ มันก็จะมีภายใน Network ของเราเองนะครับ แล้วก็ใช้ BIM สามหกศูนย์ ในกรณี BIM สามหกศูนย์ เราต้องมี Account อยู่กับ Autodesk นะครับ แต่ที่นี้ถ้าเราทำทำ Cloud Setting ของเราเองเราก็จะใช้เป็น within network ของเราเองนะครับ แล้วก็โอเค มันก็จะทำการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเราบางส่วนครับ ให้กลายเป็น ระบบที่เราเรียกว่าเป็น Central Model แล้วนะครับ ก็รอนิดหนึ่ง พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ตอนนี้มันจะมีสภาพของความเป็น Central Model แล้วนะครับ ถัดไป เราก็ไปดูที่ Workset นิดหน่อยนะครับ ใน Workset เนี่ยนะครับ สังเกตดูใน Workset ตอนนี้นะครับ ขยับนิดนึงแล้วกัน ใน Workset เนี่ยจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้จะมี Shell and Grid โทษทีครับ Level and Grid นะครับ แล้วก็มี Workset หนึ่งนะครับ Workset หนึ่ง ก็คือ Building Element ทั้งหมดที่ผมเขียนไปแล้ว ผมจะเปลี่ยนใหม่นิดหน่อยนะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อมันนิดหน่อยนะครับ rename ผมจะตั้งชื่อมาเป็น Shell and Core นะครับ เสร็จแล้วถัดไปผมจะสร้างอีก Workset หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็น Workset สำหรับทำภายในอาคารว่าเราแบ่งงานเป็นว่าคนหนึ่งทำภายนอกคือเปลือกอาคาร อีกคนนึงไปทำ ออกแบบภายในนะครับ เราอาจจะแบ่งเป็น เปลือกอาคารกับข้างใน หรืออาจจะแบ่งเป็นชั้น หรืออาจจะแบ่งเป็นโซนก็สุดแท้แต่นะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นนี้แหละผมจะสร้างอีกอัน ตั้งชื่อว่า internal work แล้ว สมมุตินะครับเป็น work set ตัวที่สอง แล้วก็โอเคนะครับ No ไปก่อน ตอนนี้ผมมี Workset เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งที่เราทำก็คือตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเราเซฟไว้ที่ Central นะครับ แล้วเราคลิกตรง Collaborate ไปแล้ว มันจะกลายเป็น Central File พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราได้ตัวนี้เราก็ต้องทำการเซฟนะครับ เนื่องจากเราเพิ่งเพิ่งตอนแรกเป็น local ใช่ไหมครับ แล้วพอเราทำ Collaborate เรายังไม่ได้เซฟเลยงั้นเราก็เซฟนะครับไฟล์นะครับ แล้วผมก็เซฟนะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าตอนนี้ไฟล์มันอยู่ที่เรานะครับ เวลาเราเซฟครั้งแรกเนี่ยนะครับ มันจะเซฟไปที่บอกว่าจะทำ Central Model ใช่ไหม แล้วก็ตอบ yes นะครับ ตอนนี้ไปทำการเซฟข้อมูลไปไว้ที่ Network Drive ของเราในรูปแบบที่เป็น Central File นะครับ จะรอนิดหนึ่ง พอเซฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเซฟเสร็จแล้วตอนนี้ไฟล์นี้จะกลายเป็น Central File แล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะคลิกตรง Relinquish นิดหน่อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว user คนอื่นเขาจะใช้โมเดลนี้ไม่ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะปิดไฟล์นี้ไป เพราะตอนนี้ไฟล์นี้เป็น Central นะครับ ผมก็ close ไปนะครับทีนี้ผมได้ Central File เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปสมมติผมจะเริ่มต้นทำงานเนี่ยสิ่งแรกที่ผมทำคือผมต้องสร้าง local file ขึ้นมาเพื่อจะทำงานนะครับงั้นวิธีการก็คือเราก็จะไปที่ Open นะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Central File ที่เราทำนั่นแหละ แต่ให้สังเกตตรงที่ตอนล่างของ Dialog นี้นะครับ จะเขียนว่า create new local นะครับ create new local เนี่ยให้เราติ๊กเอาไว้เสมอ default มันจะติ๊กไว้นะครับ แล้วก็ open นะครับ ทีนี้เนื่องจากว่าผมจะสร้าง local copy แล้วเผอิญมันมันเจอตัวที่ผมเคยเซฟไปแล้วหนหนึ่งนะครับ ผมจะเซฟทับไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมจะได้ไฟล์ local อันหนึ่งนะครับ ไฟล์ local นะ ไฟล์ local อันนี้จะ default ก็จะเซฟอยู่ที่ my document นั่นแหละนะครับหรือแล้วแต่ที่เราเซตอยู่ใน setting ว่า working folder ของเราคืออะไรนะครับ ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นที่ตอนบนนี่นะครับ มันจะเป็นชื่อ Central File ที่เราทำใช่ไหมครับ แล้วมันจะต่อท้ายด้วย user คนนั้นที่ log in อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น local ของเรานะครับผมจะลองแก้ไขนิดหน่อยโดยการย้ายผนังตัวนี้นะขึ้นไปนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูว่าอีก user หนึ่งอีกเครื่องถ้าเขาเปิด Central File ขึ้นมาเขาจะเห็นอะไรนะครับ ผมจะลองแก้ไขนิดหน่อยนะฮะตอนนี้มันอยู่ที่ระยะประมาณเมตรยี่สิบนะครับ ผมจะขยับมานิดนึง พอเป็นไอเดียเฉยๆนะครับ โอเค จอย สมมติอย่างนี้นะฮะ นี่ผมขยับไปนิดหน่อย เสร็จแล้วผมก็เซฟงานปกติ อย่าลืมว่าตอนนี้ที่ผมเซฟงานเนี่ย ผมเซฟในลักษณะที่ผมเป็น local file นะครับ สิ่งที่เราต้องทำถัดไปเมื่อเรามีการอัปเดตไฟล์เสร็จเรียบร้อย เราจะต้องทำการ synchronize ขึ้นไปนะครับ เราก็ไปที่ Collaborate นะครับ แล้วเราเลือกหัวข้อ Synchronize นะครับ พอเราเรา synchronize ไปที่ พอเราเลือก synchronize เข้าไปก็ถามว่า synchronize ที่ Central File ตัวนี้ใช่ไหมเราก็โอเคครับ โอเคไป สิ่งที่โปรแกรมทำก็คือเอา Data ที่เปลี่ยนแปลงของ local เนี่ยขึ้นไปไว้อัปเดตที่ Central File แน่นอนอีก user นึงก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมได้อันนี้แล้วนะครับ ผมจะหยุดที่เครื่องนี้ไปก่อน คราวนี้ผมจะลองสวิตช์ไปเครื่องที่ผมรีโมทไป นี่เป็นเครื่องที่ สอง ซึ่งใช้ user ไอ ดี คนละคนนะครับ user ไอ ดี นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะทีนี้เราจะลองเปิดไฟล์ ผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ผมเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ ผมก็ไปหา local file โทษที Central File ที่เก็บไว้บน เซิร์ฟเวอร์นะครับ ผมก็เลือกตัวนี้ไป สังเกตดูตรงนี้มันจะเขียนว่า create new local นะครับ เหมือนเดิมเราต้องติ๊กไว้ เพราะตอนนี้ตัวที่อยู่บนบนเซิร์ฟเวอร์มันเป็น Central File ไปแล้วนะครับ เราก็ open นะครับ นี่เพลินเครื่องนี้ผมมีผมเคยทำไปแล้วทีหนึ่งนะครับ ผมก็ overwrite ไปไม่เป็นไรนะครับ สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้คือคนที่สองเนี่ยก็จะคัดลอกข้อมูลจาก Central File มาลงอยู่ที่นี่นะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่า พอเราทำเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนถัดไป สมมติว่าผมเป็นคนที่ สอง ผมถูกมอบหมายให้ทำ internal work เข้าไปนะครับ สิ่งแรกที่เราทำก็คือ set work set ของตัวเองให้ตรงนะครับ เราก็ไปดูที่ Collaborate เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปดูที่ work set นะครับ ใน work set เนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ work set มันเป็น work set ที่ที่ default ตอนนี้ editable มันจะเป็น no เพราะเนื่องจากว่ามันเป็น central model มาก่อนนะครับ ทีนี้เราต้องการ take control เราต้องการเข้าไปควบคุมใน internal work นะครับ เราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น yes นะครับ มันจะใส่ชื่อ owner ไป เพราะเราเป็นคน override มันนะครับ ตอนนี้เราทำ internal work แล้วก็โอเคนะครับ เราต้องการ internal work เป็น work set ที่เราทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งต่างเราจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เวลาเราทำงาน เราเขียนอะไรลงไปก็ตาม มันจะเป็น internal work set นะครับ เป็น internal work work set ตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะลองทำให้ดู เช่น ผมจะลองเขียนผนังไปนิดหนึ่งแถวๆนี้นะครับ อันนี้เป็น user อีกคนหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เขียน wall ไปนิดนึงโอเค ผมเขียนแค่นี้แล้วกันนะครับ ทีนี้เขียนโดยโดยเราถ้าเราสังเกตดูสมมติผมคลิกไปที่ไปที่ผนังตัวนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดูที่ตรง Workset ก็จะเขียนว่า internal work นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ user คนที่ สอง คนนี้เขาก็พอเขาทำงานของเขาไปนะครับ เสร็จแล้วก็ก็เซฟงานปกติ อย่าลืมว่าไฟล์ตอนนี้นะครับไฟล์ตอนนี้ถ้าสังเกตดูนะครับ ไฟล์ตอนนี้มันจะเขียนว่าเป็น central นะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย user อีกคนนึงนะฮะ เสร็จเรียบร้อยผมเซฟนะครับ ขั้นตอนถัดไปเหมือนเดิม คือเราต้องไปเลือก Collaborate นะครับ แล้วก็สมมติว่าผมต้องการอัปเดตงานผมขึ้นไปที่ Central ผมก็คลิกตรง Synchronize ไปที่ไฟล์นี้ โอเคครับเพราะฉะนั้นพอเราอัปเดตไปนะครับ พอเราอัปเดตไป ตอนนี้ Central ก็จะถูกอัปเดตนะครับ ผมจะสวิตช์กลับไปที่ user คนแรก user คนแรกนะครับ ผมไปที่ floor plan จะเห็นว่าตอนนี้มันยังไม่มีผนังนะครับ เพราะผมยังไม่ได้ synchronize นี้จะลองดู สมมติว่าผมรู้ว่ามีการอัปเดตข้อมูล ผมก็คลิกตรง synchronize central นะครับ โอเค สังเกตดูนะครับ มันก็จะวิ่งไปอัปเดต แล้วเราก็จะเริ่มเห็นผนัง เห็นไหมฮะ เห็นผนังของอันนี้แล้ว เพราะฉะนั้นงานมันก็จะอัปเดตไปอัปเดตมาแบบนี้นะครับ โดยที่มีเจ้าของแต่ละคน ทีนี้ผมจะลองให้ดูนิดหนึ่งนะครับ สมมติว่าเกิดในฝั่งที่เป็น อันนี้เป็น internal work set อีกอันหนึ่งนะครับ แต่ผมเป็นคนที่ทำ shell and core แต่ผมเกิดอยากจะแก้ไขผนังอันนี้ ผมจะลองเลือกผนังนะครับ อันนี้เป็น แล้วลอง move ดู ทีนี้เวลาที่ผมจะ move ผนังจากตรงนี้นะครับ มาอยู่ริมนี้ มันจะขึ้นข้อความอย่างนี้นะครับ ครับ จะสังเกตเห็นว่ามันก็บอกว่าคุณไม่สามารถจะย้ายผนังอันนี้ได้นะครับเนื่องจากว่าคุณไม่ใช่เจ้าของมันนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราทำได้คือเราก็อาจจะกดตรง place request นะครับ เวลากดตรง place request เนี่ย มันจะไปโผล่ที่ฝั่ง user ที่เป็นเจ้าของที่คนเขียน element นะครับผมจะลอง place request ดูนะครับ นะครับ แล้วก็ close ไป ตอนนี้ก็คือเรา place request ไปนะครับ แต่ตอนนี้เรายัง edit ไม่ได้นะครับ เรายัง edit ไม่ได้นะครับ เราก็ไปดูฝั่งนู้น อีก user หนึ่ง ใน user เนี้ยเราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะ บริเวณนี้มันจะมี pop up ขึ้นมาว่ามีคนส่งข้อมูลเข้ามานะครับ เราลองคลิกดู ตอนนี้จะเห็นว่าเขาก็จะเขียนว่ามี pending request นะ มีคนขอมาในคนนี้นะครับ ต้องการที่จะแก้ไข internal work ตรงนี้ สมมติถ้าเราคลิกตรงรายการที่เขาขอมานะครับ เราสามารถจะคลิกตรง grant ก็คือหมายความว่าอนุญาตให้เขา edit นะครับ หรือเราอาจจะ deny ไม่ให้เขาทำหรืออะไรก็แล้วแต่ เราจะลอง grant ดูนะครับ พอเรา grant ไปเสร็จเรียบร้อย close ไปนะครับ หมายความว่าตอนเราอนุญาตให้เขาย้ายผนังนี้แล้ว ผมจะลองกลับไปที่ user เดิมนะครับ โอเค เนื่องจากผม place request ไปแล้วนะครับ คราวนี้เอาใหม่ ผมจะลองทาไปดูผนังตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วผมจะลอง move มัน สังเกตดูนะครับ move จากตรงนี้ ไปอยู่ตรงนี้ ผมจะย้ายได้แล้วเห็นไหมฮะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาอนุญาตให้ผมใช้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่เราใช้ในการอัปเดตตัว Central File ต้องมี แต่ว่าปกติไอ้เรื่อง request ไปมาเนี่ยจริง ๆ แล้วปกติไม่ค่อยไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วโดยปกติเราพยายามจะแยกกลุ่มของงาน ยกเว้นว่ามันมี conflict ของงาน แล้วเรามีความจำเป็นจะต้องย้ายงานของคนอื่น เราก็จะมีการ request ขึ้นไป ซึ่งเป็นข้อดีของระบบ Collaborate เพราะมันแยกความรับผิดชอบออกจากเราจะรู้ว่าใครเป็นเจ้าของข้อมูลอันนั้น เพราะฉะนั้นการการปรับแต่งแก้ไขได้ต้องผ่านความรับผิดชอบของคนคนนั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เรื่องถัดไปสมมติว่าพอผมทำอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เซฟงานเหมือนปกติธรรมดานะครับ แล้วผมก็ปิดไฟล์ไปนะครับ Synchronize ไปที่ Central นิดหน่อยเพราะผมมีการแก้ไขนะครับแล้วก็ Synchronize ซะหน่อย ทุกครั้งที่ที่เรามีการเปลี่ยนแปลงแล้วเราเซฟ local เฉยๆ แล้วเราไม่ทำการ Synchronize โปรแกรมก็จะเตือนเรานิดหน่อยว่าอย่าลืม Synchronize ขึ้นไปนะนะครับอันนี้ผมปิดไฟล์ไปนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราเกิดอยากจะบันทึกอันนี้เก็บไว้แล้ว เราไม่ต้องการให้มันเป็น sync เพราะเราต้องเก็บ revision แล้วตอนนี้สมมติงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ตอนนี้มันยัง sync อยู่กับกับ Central File นะครับ ผมจะลองดูอย่างนี้นะครับมาเปิดไฟล์ของเรานะครับ ผมเปิดไฟล์ที่ผมเซฟเอาไว้นะครับ ใน local ของเราน่าจะอยู่ที่ document โอเค ทีนี้เวลาที่ผมติ๊กเลือกจะ Open File นี่นะครับ ผมสามารถที่จะติ๊กตรง detach from central นะครับ ถ้าเราติ๊กตรง detach from central เนี่ย ไฟล์นี้ จะไม่ synchronize กับ central แล้วมันจะกลายเป็น local ของเราเดี่ยวๆ ซึ่งเรามักจะใช้วิธีนี้กับการที่เรา ทำการ บันทึก revision แล้วเดี๋ยวเราค่อยทำ central ใหม่นะครับ สมมติว่าเราติ๊กตรง detach นะครับ แล้วเราก็ open ไป นะครับ ทีนี้เขาจะถามว่า detach ออกไปเลยใช่ไหม detach และ preserve workset หรือเปล่า หรือ detach โดยไม่สนใจ workset นะครับ ถ้าเรา detach โดยไม่สนใจ workset เนี่ย ก็หมายความว่า เราก็ยังคงมองเห็นเหมือนปกติเป็นไฟล์ที่เราใช้สำหรับการเก็บ archive ไว้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ไฟล์นี้ก็จะไม่เกี่ยวแล้วนะครับทำอะไรก็จะ edit จะอะไรไม่มีเรื่อง synchronize นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่เขา detach model เนี่ย ก็ใช้ตอนที่เราจะบันทึกเก็บเอาไว้ แล้วก็ไม่ยุ่งกับ Central อาจจะเป็น revision เป็น submission แต่ละเฟสอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าเป็นกรณีที่เราจะทำงานแล้วจะส่ง เก็บไปละ เก็บใส่ external drive เก็บไว้เฉยๆอะไรเงี้ยเราก็จะ detach มันก่อนนะครับ ครับก็คงพอมองเห็น กระบวนการที่เราจะใช้ Central File ในการทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็ในคลิปหน้าเราก็จะพูดถึงเรื่องของ ถ้าเราไปใช้ในกรณีที่เราเป็น external reference เราจะทำงานกันยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ